คุณหนู ท่านจะรีบร้อนออกเดินทางเหรอแต่ท่านบอกแล้วไม่ใช่เหรอพรุ่งนี้เช้าจะให้คนไปส่งท่าน
เมื่อครู่นี้พวกเจ้าก็เห็นแล้วนี่ท่าทางของพ่อข้ากับอาทิงรอถึงพรุ่งนี้ คงได้เห็นอะไรที่เลี่ยนๆแน่เลย แต่ออกนอกเมืองดึกขนาดนี้เกรงว่าจะไม่ปลอดภัยถ้าคนเดียวจะไหวเหรอวางใจเถอะพ่อข้าเตรียมการเดินทางเรียบร้อยแล้วต้องไม่เป็นไรแน่
คุณหนู ออกเดินทางได้แล้ว
งั้นก็ดูแล ท่านพ่อข้าให้ดีๆด้วย
<laughs> คุณหนูท่านต้องดูแลตัวเองให้ดีข้าไม่อยากให้ท่านไปเลย
ท่านแม่ทัพ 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 ท่านแม่ทัพ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเหรอ
ป่าไผ่หูหยางแม่นางซ่งมีอันตราย
อะไรนะ
พี่ใหญ่ ทำไมท่านถึงหยุดล่ะ เอ้าพี่ใหญ่ ท่านจะไปไหน พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ เดี๋ยวสิ ป่าไผ่หูยางนี่มัน พวกเจ้าเป็นใครกันแน่ ทำไมต้องฆ่าข้าด้วย
มึงเหรอ เข้ามาช้าไป
มาแล้วมาแล้วเป็นพล็อตเรื่องนั่น ในบทละครต้นฉบับซ่งอีเมิ่งโกรธหนานเหิงเพราะเรื่องหอจือจิน ดังนั้นเลยถูกคนชุดดำลอบสังหาร เป็นแผนเจ้าชายขี่ม้าขาวที่หนานเหิงคิดขึ้นเพื่อที่จะรั้งหัวใจของนางเอาไว้ งั้นครั้งนี้ เกิดอะไรขึ้น
ค้นให้ละเอียดถ้าหาเจอก็ฆ่าทันที
ไป เร็ว
องค์ชายท่านเลือดออกแล้ว
มันเหงือไม่ต้องกลัวข้าไม่เป็นไร แต่คนพวกนั้นจับเราไม่ได้ต้องไม่ยอมรามือแน่ ข้างหน้า มีถ้ำที่เงียบสงบแห่งหนึ่ง เจ้ากับข้าไปหลบข้างในก่อน ก่อนฟ้าสางกองทัพเสวียนเจียต้องมาหาพวกเราแน่
ได้
ไป
ตอนนี้ทำได้เพียงลองดูสักตั้ง ถ้ำของท่าน ขอยืมหน่อยก็แล้วกัน โอ้โห
โซอีมัง
องค์ชายแผลบนตัวท่านยังไม่หายดีระวังนะ
ทุกคน แยกกันไปหา
ครับ ไปหา
โซอีมัง
ครั้งนี้ข้าจัดการเอง
ตามไป
พี่ใหญ่ ท่านบอกว่านางเป็นแค่ลูกขุนนางธรรมดาทำไมถึงได้โหดเหี้ยมเช่นนี้
ต่อให้โหดเหี้ยมแค่ไหนก็เป็นแค่สตรีถ้าหาเจอก็ฆ่าซะ
เฮ้ย ข้าอยู่นี่
ฆ่านางซะ ทำไมสตรีคนนี้ถึงมากแผนการถึงกับซ่อนกลไกไว้ที่นี่ ฆ่านางซะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
พวกนั้นน่ะ เป็นคนที่ท่านส่งมาเหรอ
ฮะ หมายความว่ายังไง
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม เลือดท่านออกนี่
ไม่เป็นไรแล้ว
ตามมาแล้ว
เดินลงไปจากตรงนี้จะเดินไปตามทางนี้ก่อนไม่ต้องสนใจข้าข้าจะคุ้มกันให้เอง รีบไป เฮ้ย
เขาไม่ตายหรอกเขาไม่ตายหรอกเขาเป็นพระเอกเขาเป็นพระเอกเขาไม่ตายหรอกเขาไม่ตายหรอกเขาเป็นพระเอก
ไม่จำเป็นต้องเร็วขนาดนี้ก็ได้
พวกเราต้องการแค่ชีวิตของสตรีคนนั้นเจ้าไปตอนนี้ก็ยังทัน
พูดมา ใครส่งพวกเจ้ามา
ดูเหมือนว่าเจ้าคงไม่คิดที่จะหลีกทาง เจ้าคิดให้ดีนะตอนนี้บนตัวเจ้ามีบาดแผลไม่ใช่คู่ต่อสู้เราเพื่อสตรีคนเดียวคุ้มแล้วเหรอ ข้า
ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ท่านเลือดออกนี่ เขาจะตายไหม เขาเป็นพระเอกนะ ในโลกของบทละคร น่าจะไม่เป็นไร แต่นางเอกที่ไม่เป็นวรยุทธ์กลับไปมีแต่จะสร้างปัญหา
เจ้ากลับมาทำไมรีบไปซะ
กระโดดลงไปกับข้า
เจ้าจะบ้าเลยกระโดดลงไปจะตายได้หรือ
โถ่เอ้ยท่านเชื่อข้าสักครั้งหนึ่งเถอะกระโดดหน้าผาในโลกใบนี้จะต้องไม่ตายแน่
ข้าเชื่อเจ้าก็บ้าแล้วเฮ้ย
เฮ้ยไปเถอะ บ้าเอ้ยทำไมสูงขนาดนี้
ท่านแม่ทัพ ตรวจสอบแล้วขอรับโบราณโทษมีน้ำมันเชื้อเพลิงอย่างน้อย4 จุดเขาต้องตายแน่นอน น่าจะจัดวางไว้นานแล้ว
โหดเหี้ยมถึงเพียงนี้ สมแล้วที่เป็นหนานเหิง
ท่านแม่ทัพ นานหึงแม้แต่ลุงของตัวเองก็ลงมือได้
แผนเดิมของข้าคือการให้เกาฉางอินเป็นพยานในการรื้อคดีหลงผิง เรื่องที่ข้าคิดได้เขาย่อมคิดได้เช่นกัน เสนาบดีเกาพูดถูก ตัดรากถอนโคน เป็นธาตุแท้ของเขาจริงๆส่งให้คนของเรามาที่นี่แล้วนำศพกลับไป เรื่องนี้ ข้าจะตรวจสอบให้ถึงที่สุด ครั้งนี้ ข้าจะไม่พลาดท่าให้เขาอีกเด็ดขาด
ขอรับท่านแม่ทัพ
นานหงจะเป็นยังไงบ้าง โอ้ตายแล้ว คุณพระ ทำไมหนาวขนาดนี้ นานหง ท่านรีบลุกขึ้นมาบอกข้า เมื่อสังหารเมื่อครู่ เกิดอะไรขึ้นกันแน่ ฮะ นานเหิงท่านรีบตื่นสิรีบพูดสิ นี่ นานเหิง ท่านอย่ามาเล่นละครกับข้านะ ข้าไม่เคยเห็นพระเอกบ้านไหนตายเพราะโดดหน้าผาเลยท่านอย่ามาเสแสร้งนะ นานเหิง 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 นานเหิงท่านอย่าทำให้ข้าตกใจสินานเหิง หนานหง ที่เรากลางเช่นนี้ จะทำยังไงดี ข้าจะบอกท่านให้นะข้าไม่สนหรอกว่าท่านจะเป็นหรือตายท่านรีบฟื้นขึ้นมาท่านได้ยินไหม หนานหง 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 นี่คือโลกในบทละครทุกบทล้วนมีสูตรสำเร็จซ่อนอยู่ หนานหง ท่านรีบฟื้นสิ ทำไมยังไม่ตื่นอีก ในละครย้อนยุคจูบแล้วก็ต้องตื่นไม่ใช่เหรอ หนานหง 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 ท่านจะตายไม่ได้นะ ข้ายังไม่ได้ยกโทษให้ท่านเลยท่านมีสิทธิ์อะไรมาตายก่อน ท่านรีบลุกขึ้นเลย เรื่องที่ท่านทำไม่ได้ ท่านก็อย่าพูดเหลวไหลสิ ใครต้องการให้ท่านมาช่วยท่านกลายเป็นวีรบุรุษหรือไงใครต้องการให้ท่านปกป้องกันท่านรีบลุกขึ้นมาท่านฟื้นสิได้ยินไหม ข้าบอกแล้วไงข้ายังไม่ได้ยกโทษให้ท่านเลยท่านรีบลุกขึ้นมาเดี๋ยวนี้หนานหงหนานหงหนานหงท่านรีบฟื้นสิท่านรีบฟื้นสิ ท่านฟื้นแล้ว ในที่สุดท่านก็ฟื้นแล้วก็นึกว่าท่านจะตายแล้วซะอีกนะ
งั้นจะพูดอะไรให้น่าฟังหน่อยไม่ได้เหรอ
ยังไม่ตายท่านแกล้งจะเป็นจะตายทำไม ท่านจงใจใช่ไหม
ข้าเพิ่งตกลงมาจากหน้าผา เพิ่งโชคดีรอดมาได้ เจ้าก็ซ้ำเติมเลยเหรอ ทำไมแขนเจ้าถึงบาดเจ็บล่ะ
เกี่ยวอะไรกับท่านด้วย ว่าอย่ามาแตะต้องข้า
บาดเจ็บเพราะข้าเลย
ท่านอย่าหลงตัวเองไปหน่อยเลย เป็นห่วงตัวท่านเองก่อนเถอะ เลือดออกเยอะขนาดนั้นอย่าตายอีกก็แล้วกัน
ตายไปก็ยิ่งดีไม่ใช่เหรอ จะได้ไม่ต้องร้องไห้ และไม่ต้องโกรธข้าอีก ตรงนี้ได้ที่กำบัง เกรงว่านักฆ่าจะตามมา พวกเราหาที่หลบก่อนเถอะ
ไปเถอะ นี่
บาดเจ็บบาดเจ็บ จะเป็นคนทำนะ
ไป ระวัง นั่งตรงนั้นก่อนเถอะ ค่อยๆนะ ที่รกร้างเช่นนี้ ท่านก็บาดเจ็บอีกยังออกไปได้ไหมเนี่ย
วางใจเถอะ ถ้าผู้คุยหาข้าไม่เจอต้องพากองทัพเฉียนเจียมาค้นหาแน่อย่างช้าสุดตอนเช้าต้องหาเจอแน่
พรุ่งนี้เช้าเหรอ
อ๋อ
ท่านบาดเจ็บขนาดนี้เกรงว่ารอไม่ถึงพรุ่งนี้เช้าก็คงหนาวตายอยู่ที่นี่ก่อนละ
เอาแบบนี้ จะช่วยข้า เก็บกิ่งไม้พวกนี้มา จากนั้น ค่อยหาไม้ที่หนาหน่อยมา
ท่านคิดจะ ใช้กิ่งไม้ก่อไฟเหรอ
อืม
อืม อืม โอ้ อืม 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 ข้าว่านะพี่ใหญ่ ท่านทำได้จริงหรือเปล่าเนี่ย
ไม่งั้นจะมาทำเองสิ
เออ เออ ไม่ละไม่ละท่านทำเองดีกว่าทำเลย อืม ฮะ ยะ ติดแล้ว
เฮ้ย เป็นไงบ้างอะข้ายังพอไหวใช่ไหม ฮะ
ฝันมาครึ่งชั่วยาม มีอะไรน่าภูมิใจกัน ข้าเห็นพระเอกในบทละครอื่นๆแค่ถูแป๊บเดียวไฟก็ติดขึ้นมาทันที
งั้นในบทละครเจ้าได้บอกเจ้าไหมว่ากระโดดหน้าผาจะตาย
แล้วท่านตายหรือยัง
ข้าบาดเจ็บแล้วไง
นั่นเป็นฝีมือของมือสังหาร อีกอย่าง ข้าไม่เคยเห็นมีตัวละครในละครย้อนยุคคนไหนที่กระโดดหน้าผาแล้วตายเลยนะ ท่านรู้จักรัศมีตัวเอกบ้างไหม
ไม่รู้ว่าเจ้าพูดอะไรอ่ะ
ไอ้ถูกพอแล้ว บาดเจ็บขนาดนี้แล้วยังจะอวดเก่งอีก
โอ้ย ซุยมัน ข้าไม่ได้ส่งนักฆ่าพวกนั้นมา
ข้ารู้
แล้วเมื่อกี้ ทำไมถึงวิ่งกลับมาช่วยข้าล่ะ
เพราะว่า ข้าพนันกับตัวเองไว้
พนันอะไร แล้วเจ้าพนันชนะหรือเปล่า
อืม